ถ้าว่าเวลาไม่ติดราชการลอยกระทงก็ตัดยาวกันเลย
อ๋อ นี่พอตัดลอยธงปนี้พาไป แต่เดี๋ยวก็ไปดับธง
ก็ไม่เอายาว
นู่นอย่างลุยเลยนู่นนะ
ครับ เนี่ยเก็บไว้เลย เนี่ยดอกเดียว
เนี่ยดอกเดียว
ครับ
จริงๆ ต้องประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้ เต็ม
ฝนตกเน่าไปก็เยอะ
ไม่มาก ไม่มาก คือแบบ
นะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
พรมน้ำหน่อย
น้ำหน่อย อันนี้เท่าไหร่นี่คะ
อันนั้น 50 บาทจ้ะ
50 บาท สวยอยู่
แต่ว่าพร้อมธูปเทียนก็ 60 บาท
ด่วนสักนิดนึง มันค่ะ
ที่ลำบากลูกลำมากที่ขนาดนี้
ดอกไม้นี่หมดเลยนะ เอากี่อัน เอาเผื่อเพื่อนไหม